สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปิ่มพามาดูสายป่านดวงใจนะคะที่มีอาการใบเหลืองค่ะใบเหลืองค่ะมีสาเหตุนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่ดีๆก็เหลืองนะคะและนี่ก็เป็นด้านล่างของเจ้าต้นที่มีปัญหานะคะก็ ดูดีค่ะลายก็สวยดีนะคะไม่มีปัญหาใบเหลืองนะคะช่วงด้านล่าง แต่ด้านบนเราพบกับปัญหาใบเหลืองนะคะเห็นไหมคะแบบนี้โดนก็ร่วงแล้วนะคะ ค่ะพี่ปิ่มคิดว่ามันเป็นสาเหตุของการเอ่อฉ่ำน้ำนะคะคือได้รับน้ำมากเกินไปค่ะเพื่อนๆ สาเหตุที่สายป่านดวงใจพี่ปิ่มนะคะมีใบเหลืองก็คือ ช่วงก่อนฝนตกนะคะแล้วก็ ก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยพี่ปิ่มก็ ไปฉีดสเปรย์ให้กับน้องนะคะสเปรย์ทางใบให้กับน้องแล้วก็ฝนก็ตก คือพี่ปิ่มไม่หยุดการสเปรย์ใบนะคะแม้ฝนจะตกก็เลยทำให้น้องได้รับน้ำมากเกินไปค่ะ ค่ะเมื่อเราทราบถึงสาเหตุแล้วนะคะว่าสายป่านดวงใจของเราเนี่ยได้รับน้ำมากเกินไปสิ่งที่ควรจะทำเป็นอันดับแรกเลยนะคะก็คือสังเกตใบนะคะถ้าใบไหนเหลืองแล้วก็ร่วงก็สามารถที่จะดึงออกได้เลยนะคะแล้วก็งดน้ำให้เขานะคะ งดสเปรย์ใบ งดรดน้ำ เป็นเวลา สองถึงสาม วันนะคะจนกว่าเขาจะดูดีขึ้นจนกว่าเราจะไม่เจอใบเหลืองค่ะ ค่ะแล้วเราก็คอยสังเกต เจ้าต้นที่มีปัญหานะคะว่ามีใบเหลืองเพิ่มไหม หลังจากเรางดน้ำให้เขานะคะ ก็ถ้าเขาดูดีขึ้นก็ค่อยลดน้ำใหม่นะคะแต่เราจะไม่รดแล้วก็ไม่สเปรย์ใบในเวลาที่มีอากาศชื้นอย่างฝนตกเป็นต้นนะคะ ต้นที่มีปัญหานะคะคือเขาจะอยู่บนสุดน่าจะโดนละอองฝนมากกว่าต้นอื่นนะคะที่พี่ปิ่มได้ปลูกเอาไว้วางไว้ในลำดับใกล้ๆกันนะคะต้นอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เขียวดีชมพูดีนะคะก็ได้รับดินที่พี่ปิ่มผสมเองนะคะ ก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติมูลสัตว์อะไรแบบนี้นะคะก็แล้วก็ผสมให้เขาแห้ง ตามสูตรดินของที่บ้านนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นการสังเกตนะคะ การสังเกตอาการของต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราก็รีบแก้ปัญหานะคะ สรุปวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไรก็ ช่วยให้เขารอดจากการตายได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้พี่ปิ่มก็มาแนะนำสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ ก็ให้ชมต้นไม้เห็นไหมคะที่พี่ปิ่มอันนี้เป็นต้นที่เพิ่งทำคลิปไปจำได้ไหมคะที่ ได้รับมานะคะจาก ร้านใน เอ่อออนไลน์นะคะ ก็ดูดีขึ้นแล้ว แล้วก็ใบเริ่มแตกนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพู ใบตึงสวยดี อันนี้เป็นที่พี่ปิ่มวางใบไว้นะคะ เริ่มยาวแล้ว อันนี้เกิดจากการวางใบเลยนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะสำหรับการวางใบเนี่ยหลายเดือนเลยค่ะกว่าจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปสายป่านนะคะว่าการเลี้ยงสายป่านนะคะที่จัดวางเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ สายป่านดวงใจเนี่ยคือชอบอากาศระบายถ่ายเทนะคะได้ดี คือมีลมโกรกบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป นะคะ แล้วก็ไม่โดนฝนสาดจนเกินไป คือวางไว้ในที่ที่มีระบายมีอากาศระบายถ่ายเทดีๆนะคะ เขาจะชอบมากสำหรับสายป่านดวงใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับใบเหลืองนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามจนจบ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปิ่มด้วยนะคะสำหรับที่นี้พี่ปิ่มต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ